สวัสดีครับทุกคนอยู่กับลีโอโดดหน่อยลีโอ ในล็อบบี้สองคนโดดหน่อย โดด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 หน่อย โดด โดดหน่อยโดดหน่อยเร็ว โอเคโอเค ไป เราต้องจำไว้นะสีน้ำเงินสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินโอเคโอเค จำไว้จำไว้ นี่คือเกมแบบอมตะ ไปลีโอไป let's go ลุย จะยิงผมจะหยิบลีโอนะ ไหนอะเออหยิบมา หยิบมาทีเดียวเลยไม่ต้องวางอยู่ อยู่ให้ผมนิ่งๆดีลีโอว่าผมจะกดยังไงอะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก เดี๋ยวแป๊บนึงนะลีโอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งลีโอโอเคมาแล้วมาแล้วลีโอมาแล้วมาแล้วรอสักครู่หนึ่งลีโอเดี๋ยวเริ่มไป speedrun อยู่ yes speedrun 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 teamwork เราจะไม่ตายสักกระหยดเดียวโอ้โหความสูง น่าจะเกมหัวร้อนสุดๆเลยว่ะ มั้งน่าจะคิดว่าเจ็บเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไปอีกไปอีกไปอีก พอ ปึ๊บโอเคโอเคโอเค อย่าอย่าอย่านะลีโออย่านะ ทำไมจะยกผมเลย โอ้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  no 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 ลีโอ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 โอเคโอเค ขึ้นมาลีโอพาผมไปทางนี้ พาผม โอเครอบนี้ไม่บัก เราเล่นแล้วเนี่ย <laughs> คือรอบเมื่อกี้มันบัก รอบนี้ลองอัดใหม่ โอ้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มันเล่นยังไง มันเล่นยังไงวะไอ้นี่ เดี๋ยว เอา ไปก่อนลีโอมันเล่นยังไงอ่ะ อ๋อขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นยังไงวะ มันเล่นยากอ่ะนี่ เอานี่ดิดผมมีชีวิต เบียว เล่นยังไงวะ เดี๋ยวไอ้นี่มันจะขึ้นยังไงอะ แบบไหนดี ขึ้นไปแบบขึ้นแบบ เอาไม่นะ ไอ้นี่งงจัดปะ ขึ้นสุดวันนี้ไม่ได้นะโอ้ได้ อ๋อเดี๋ยวผมจะขึ้นยังไงวะ อ๋อรู้แล้ว โอเครู้แล้ว ไม่ลีโอ ตกแมปเลยให้เริ่มนับมึงใหม่แกกระต้นเกม <laughs> ชั่วว่ะ ไม่อย่าด่าอย่าไปด่าเพื่อนโอเคอย่าผู้ชมอย่า <laughs> ให้เริ่มนับหนึ่งใหม่ เกมหัวร้อนมาแล้วครับ speedrun เกมนี้ speedrun ไม่สนแล้ว speedrun นบหยิบก่อนเลย <laughs> ลีโอนอนแล้ว ปาปไป ยี่ฮ่า ไปลีโอไป เพชรไม่รู้เอาไปทำอะไรทีนี้อีตัวเกมนี้ฉันยังไม่รู้เลย อ๋ออีกแล้ว บ้านดีนะลีโอ ออฟบี้เก่งไหมเนี่ยอึ๊บโอ้เกือบแล้วอึ๊บ ไปก่อนผมไปก่อน ปึ๊บ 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 เอลมี เอลมี เฮลมี ปึ๊บ ปึ๊บไฮโย ยี่ห้า ยี่ห้าโอ้ความสูง น่าจะหัวร้อนอยู่มันยังไม่หัวร้อนถึงขนาดแบบ ผมต้องหัว ขึ้นมา ขึ้นมาลีโอหยิบปั๊บเลย ปั๊บเข้าให้ ปับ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  ปับปับปับไม่วางด้วยประเด็น ยังไม่ถึงปืน ไปไกลอีกนึง โอเค กดซิ โน ดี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 โนริโอจะตายไม่ โอเคโอเค ไอ้เริ่มใหม่จะต้นนะไม่ถึงไกลเวอร์นะนั้นนะ กูจะวางตรงนี้ทำไม โด เริ่มใหม่เลยลีโอ เริ่มใหม่จากต้นอู้ ลาลาลา ไป speedrun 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 เริ่มใหม่เลยลีโอ นั่นเนี่ย เกมชิวๆไม่มีครับผู้ชมเกมหัวร้อนนี่คือเกมหัวร้อน ไม่มีเกมไหนชิวทั้งนั้นครับผู้ชมมีเกมหัวร้อนเท่านั้น ไม่ซ่องผมว่ามีเนี่ยเกมชิวๆว่ามันมีน้อย <laughs> ไม่อยู่ตรงที่เพื่อนเขาจะชวนเกมชิวๆมั้งไหมยกเว้น map ปลูกผักผมไม่เล่น หรือยกเว้นฮุกอาเวนผมไม่เล่นเด็ดขาด มันจะพูดมาอย่างไงดีมันไม่ค่อยสนุกอะ หยิบดีๆนะลีโอหยิบดีๆขึ้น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 ดีๆโอเค ขึ้นมาลีโอเร็ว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  go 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 หยิบ obby ดีๆ obby ดีๆดูไว้ผู้ชม obby ดีเปล่า โอเคไอ้นี่น่าจะขึ้นไม่ยากแล้ว ใช่รู้แล้ววิธีการขึ้นเกมนี้ ซึ่งลีโอก็รู้แล้ว มา โอเคลงมาแล้วลงมาแล้วไป let's go ลุย เปิบเปิบเปิบเหมือนขึ้นลิฟต์แบบผู้ชม เอ้ยเกือบ ลีโออย่าตกนะ ผมไม่อยากตกเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวลีโอด่าผม No ลีโอบอกว่า no ถึงไหมเนี่ย ผมไม่เสียมันไม่ถึงอ่ะ โอ้โต้ย วาง ลีโอ ไปกดทำไม โอ้ให้เริ่มใหม่จากต้น จู ให้เริ่มใหม่ ผมเกลียด ไม่ผมเกลียดเกมไม่ได้เกลียดลีโอโอเค มันคือเกมหัวร้อนผู้ชมมันคือเกมหัวร้อนอย่าแค้น ไป speedrun ไม่สนนะข้างหลังตามมันไม่สนแล้ว ไม่สนด้วยประเด็น เฮ้ยหัวร้อน อ้าวโตอีก อ้าวโตอีก no โอเค ไปขึ้นบนนั้นเลยไป นั่นแหละนี่ทำแผนแบบนี้ดีกว่าโยแบบนี้เร็วกว่าตั้งเยอะ ถึงไหมเนี่ยยังถึงยัง ถึงยังเนี่ย เอากดสิ ไปกับผมเนี่ย โรเลน วิว ปุ๊บ no ขึ้นไม่ทัน ไป go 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 อย่าหยิบอะไรของเองมาริโอ หยิบเป็นไหมเนี่ย ไป speedrun ปรับ เขาตกกับผมเขาตับผมทำเขาตกเมื่อกี้ อย่าลืมละเราอย่าลืมเราอย่าลืมเราเป็นสีแดงเมื่อกี้เราลืม ไม่ตอนที่ผมไม่ได้อัพเราลืมไปโดนสีฟ้าเสร็จ ไป ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว speedrun Speedrun oh my god ข้างบน oh my god น่าจะทรมานสุดๆเลยว่ะ โอเค แล้วอย่ากดผมดี ให้ผมอ๋อโอเคโอเค ขึ้นถึงไหม ไม่ถึงกดไหม ถึงสิ โอเค ฮีฮ่า ไป เออ นี่ขึ้นลิฟต์พร้อมกัน ไป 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 ปึ๊บ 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 ตัวสามารถแหลกนะ แหลกตอนนี้ผมกรี๊ดมาก ปัญหาคือให้ผมข้ามเลย ลีโอข้ามดี พาผมไป เดี๋ยวผมทำเอง ไม่ถึง ไม่ออก โดดได้ไหม โดด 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 ดีดี โดด ดีดี เออ นั่นแหละ อันนี้ไม่น่าจะยาก เพราะว่าแค่โดดริมๆ นะ อ๋อ นู่น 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 ไม่ยาก ไม่ยาก ไอ้นี่ไม่ยาก อ๋อ อ๋อ ไป พาผมขึ้นไป โอ้ สีแดงถูกด้วย ประเด็น หยิบยังไงวะ โอเค โอเค หยิบมา หยิบ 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 โอเค ลีโอบินได้ ยูฮี ลีโอบินได้ ไหนๆ ขึ้นยังเนี่ย ขึ้นสิ ขึ้นสิ อย่าบินดิ ปึ๊บ โอ้ เกือบ เกือบ ลีโอเกือบตก เกือบตก เล่นนับหนึ่งใหม่ ไกลมากเลยนะ ลีโอ โอ้โห เริ่มใหม่จากต้น เราเล่นออกเลย ลีโอ เริ่มใหม่จากต้น โอ้ น่ากลัวสุดๆ มาริโอ ว้าว อีกรอบหนึ่งไหมลีโอ เพชร 75 อ๋อ เปลี่ยนสกินเฉยๆ คุ้มมากเลยพี่ ซึ่งเล่นอีกรอบไหมลีโอ ทำไมอะ จะพูดอะไร พูดเร็ว พูดหน่อย เอา เดี๋ยว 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 ผมไม่ได้จะมาอยู่อันนั้น <laughs> ไม่ เขาแกล้งตายเฉยๆ ทำไมอ่ะ ให้ถ่ายรูปแล้วเหรอ ยังไง พูดมันหน่อย ผมไม่รู้เรื่อง จะถ่ายหรือยังไงแน่วะ งงมากเลยอะ อ๋อ เสร็จแล้ว โอเค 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 ผู้ชม จบคลิปนี้แล้ว ลีโอ โดดหน่อย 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 เร็ว โดดหน่อย โดดหน่อย โดด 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 โดดหน่อย โดดหน่อย เร็ว โดดหน่อย โอเค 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 ผู้ชม จบคลิปนี้แล้ว ลาก่อน บ๊ายบาย ลีโอ บ๊ายบายด้วย